สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่อุทัยธานีนะครับ ถนนใต้ดิน บ้านนาตาโพ อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีนะครับโอ้ลืมบอกอยู่ตำบลบ้านบึงนะครับ ห่างจากอำเภอบ้านไร่ก็ไม่นานนะทุกคน แป๊บเดียว อยู่ในตัวอำเภอเลยก็ว่าได้ขี่ออกมาแป๊บเดียวก็ถึงละ สุดสถานที่สุดอันซีนแห่งนี้นะครับ เป็นทางใต้ดินทุกคนทางดิน นี่ ตรงข้างตรงนี้คือสูงมากประมาณ 7 เมตร 8 เมตรได้ทุกคน นี่ ตรงข้างตรงนี้คือสูงมาก อันนี้เกิดจากธรรมชาตินะครับ ไม่มีการขุดเจาะใดๆทั้งสิ้นนะครับ เกิดจากความมหัศจรรย์ทางธรณีวิทยานะทุกคน ไม่มีใครสร้างแล้วก็ไม่มีใครขุดนะครับ ตรงนี้จะเป็นสามแยกนะครับ จุดตรงนี้คือจุดไฮไลท์ นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปตรงนี้นะ นี่นะครับผม สวยงามเลยทีเดียว ต้องรถกระบะนี้ รถยนต์นี้น่าจะไม่สะดวกนะครับ รถกระบะนี้พอได้ทุกคนรถยนต์รถเก๋ง น่าจะไม่สะดวกแต่ว่าทางนี้มันไม่สามารถที่ว่า บางจุดนะครับไม่สามารถที่จะหลีกกันได้นะครับบางจุดก็แคบ มันก็ ไม่พอสำหรับรถสองคันที่จะหลบหลีกกันนะครับ บางจุดก็ต้องได้ถอยออกมา เดี๋ยวมาดูทางนี้ก่อน คือมันสวยงามนะเหมือนกับทางโบราณทางเกวียนน่ะ นี่ดูชั้นดินชั้นหิน การกัดเซาะของน้ำธรรมชาตินี้ก็สร้างสิ่งสวยงามให้เรา ได้เห็นได้ชม คือมหัศจรรย์จริงๆถ้าเราไม่ทำลายธรรมชาติเราก็จะได้เห็นสิ่งสวยงามแบบนี้นะครับ ต้นไม้ออกจากผนังดินตรงนี้อ่ะ แมันว้าวเนาะ คือสูงมากทุกคน ไม่รู้ทางนี้ไปอีกไกลไหมครับ น่ะ ทำไมผมถึงว่ามันไม่สะดวกนะครับนั่นบางจุดมันก็จะเป็นคลองน้ำไหลลงมาน้ำกัดเซาะนะครับรถ ใหญ่ไม่สามารถที่จะไปได้นะต้องได้ จอดแล้วก็เดินเข้ามา ผมว่าจอดอยู่ทางเข้าแล้วเดินเข้ามาดีกว่าจุดแรกตรงนู้น เดินชมมาเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขี่รถเข้าไปชมนะครับ ขี่รถเข้าไปชมเอา ถ้าเกิดฤดูน้ำไหลแรงนี้ตรงนี้จะเป็น เห็นชาวบ้านบอกว่า นิยมมาล่องเรือเล่นนะ ถ้าน้ำมันไหลแรงนะครับ ผมมาจากทางด้านนี้ มาจากทางด้านนี้ สถานที่สุดอันซีน นี่จะเป็นคลองน้ำไหลแบบนี้ รถยนต์ ไม่สะดวกเอาง่ายๆทุกคนมอเตอร์ไซค์สะดวกสุดละ จะไปทางขวาก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปทางขวา ไม่มีถ้าเรามาแต่เช้านักท่องเที่ยวก็จะไม่เยอะนะครับก็สะดวกดี ถ้าเรามาค่ำๆหน่อยก็จะวังเวงเกินไปอีก <laughs> เรียกเวลามาให้ดีครับ โอ้ adventure จริงๆ เดี๋ยวให้ดู เป็นคลองน้ำไหลตรงนี้ค่อนข้างลึกนะครับลึกเลยแหละ นี่ แต่โอเคสำหรับมอไซค์ครับ ดูด้านหลัง ไปต่อ ถ้าใครมาอำเภอบ้านไร่ก็ แนะนำมาตรงนี้นะครับสวยงามจริงๆสายธรรมชาตินะ ร่อง ผมว่าก็น่าจะลึกลึกลึกไปเรื่อยๆอ่ะทุกคน น้ำก็จะเซาะเซาะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ คือเรามองจากตรงนี้คือ มันสวยจริงๆบอกไม่ถูกอ่ะ ผมก็จอดรถไว้ตรงนี้เดี๋ยวผมเดินขึ้นไปข้างบนน่าจะไม่มีรถมานะครับ ภาวนาว่าจะน่าจะไม่มีรถผ่าน เพราะว่าผมกลัวออกมาไม่ได้ เดินขึ้นไปชมอีกสักนิด เพราะทางตรงนี้ นี่ ตรงนี้มัน รถมันหนักไม่ใช่อะไรหรอก รถมันหนักผมกลัวรถล้มอ่ะ ทางตรงนี้ไม่ดี อ๋ออันนี้จะเป็นจุด เริ่มนะครับจุดเริ่มต้นทุกคน นี่ จุดเริ่มต้นครับผม มันก็อันซีนจริงๆแหละ เห็นไหมขนาดตรงนี้มันเป็นเนินนะครับทุกคน ตรงนู้นเป็นที่ลุ่มนะครับ นี่เป็นที่ลุ่มลงไป แต่ด้านนี้จะเป็นเนิน น้ำก็ได้ เริ่มต้นจากตรงนี้เลย ป่าข้าวโพด นี่ ไป สุดแล้วนะครับพามาสุดแล้ว เดี๋ยวไปอีกฝั่งกัน นี่ทางโหดจริงทุกคน เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมเอา ทางด้านนี้นะ ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปขึ้นเอารถขึ้นไปจอดไว้ตรง นู้น แล้วจะเดินไปเอา เดินชม ข้างบนก็จะเป็นป่ามัน ฝั่งด้านนู้นก็ ข้าวโพดครับ จอดรถไว้ตรงนี้ อย่าหายนะ เดิน มาทางด้านนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เดินชม บริเวณสามแยกนั้นก็พอทุกคน บริเวณสามแยกแล้วก็ไปทางด้านขวา ไปจง ประมาณ 100-200 เมตรนะครับ ทางด้านขวาคือสวยกว่า สายผจญภัยต้องมาแล้วล่ะ อันนี้เป็นดินเขาเรียกดินอะไร ดินหนังหมูหรือเปล่า เราก็มาถึงจุด ต้นกำเนิดของ น้ำไหลลงมาแล้วนะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน พามาดูจนสุดแล้วนะ นี่ เอามีไปอีกแล้ว มีไปทางด้านนู้นอีกนะครับเห็นอยู่ เห็นเหมือนกันแต่ว่ารถมาไม่ได้ ก็จะพาท่านผู้ชมดูแค่เนินตรงนี้นะครับ ตรงนู้นก็มีอีกตรงไป แต่ว่ามอไซค์ผมมาไม่ได้ถ้าจะเดินมันก็ไกลอะครับ ไปน่าจะคล้ายๆกันนั่นแหละไป กลับกัน เสียดายถ้าทาง ไม่เป็นหลุมลึกก็จะพามาอยู่ แต่อันนี้มันลึกเกิน เดินทางกลับกันครับทุกคน